ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลย แต่ฉันอ้วนและเธอจะรักฉันไหม หมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอดไป ให้เธอสุขใจมีพุงอุ่นๆให้หนุน นอน วันวันเอาแต่คิด แต่เรื่องกิน อยากกินมันเข้าไป กินให้พุงแตก อยากกินอะไร ต้องได้กินตามใจ เธอรู้ไหมมันคือความสุข ฉัน
นี่ไม่ใช่ โอเคเยี่ยม สวยต่อเลยต่อ กินไปเรื่อยๆเวลาคิดมันจะหมดพอดียังไม่ทันหมดชามเนาะแต่หนูกินหมดไหมครับ หมดเนาะ แล้วก็เพิ่มความเร็วมันเนี่ย